สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ช่องแอร์นะคะวันนี้นะคะก็คือเหมือนน่าจะเป็นพัสดุนะคะเป็น น่าจะเป็นกระเป๋านักเรียนที่หนูซื้อมาใหม่นะคะเพราะหนูขึ้นป .5 ก็ต้องใช้กระเป๋าใหม่จริงๆไม่ต้องใช้ก็ได้แต่หนูอยากดูอะค่ะว่ามันจะใช้
ยี่ห้ออะไรจาอะไร
จะอะไรสักอย่าง
Jacob
อาจจะขอบนะคะ แกะยากซะด้วยแป๊บนึงนะคะ ทำไมมันปูดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวโดนไอ้นั่น
ให้พ่อแกะเพราะว่า
เดี๋ยวโดนกระเป๋าเป็นกระเป๋าหนัง
กลัวว่ามันจะนี่ มาข้างๆหนูแกะให้ก็ได้ พอแล้วพอแล้ว มา มา
ไม่เอาอย่างนี้ครึ่งนี้อ่ะครึ่งนี้
หนูขอแกะตรงนี้กัน อุ้ยเกือบโดนมือ
เดี๋ยวโดนมือ
ขอโทษ อุ้ยเห็นแล้วเห็นกระเป๋าแล้ว
เห็นนะอยู่อย่างนี้โดน
ไม่โดนไม่โดน
จบเลยโดนเปล่า
ไม่โดนไม่โดน
ยิงมันออกมา
ย่า ย่า
นี่กระเป๋า Jacob
โอ้ยมาแบบ อย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้ย นี่ กระเป๋า Jacob
ดูกันนะคะ
กระเป๋าเป็นไงดูดิกระเป๋าดิ โอ้สวยจังเลยอ่ะ ดูดิใบเท่าไหร่ มีราคาอยู่อ่ะ
อันนี้โรงเรียนอะไร
นั่นมัน Jacob ลูกยี่ห้อมัน
อ๋อยี่ห้อเจ้าของ
ไหนดูดิดูใบเท่าไหร่อยู่ข้างหลังนะ
ขอดูก่อนนะคะ 2,900 ค่ะทุกคน
แต่เราซื้อได้ในราคา 1,800
2,900 เพราะว่ามี
ส่วนลด
ส่วนลดใช
ใช่ระวังนะ
่ นี่ โอ้ คน เป็นอย่างนี้เลย
นี่
แกะยังไงอ่ะ
ทำยังไงอ่ะ
ไม่ค่อยใช้นักเรียนอ่ะกระเป๋านักเรียน ของใหม่เลยนะเนี่ย
อะไร อ๋อนี่ไงกดอย่างนี้
อ๋อ
เฮ้ยมันมีนั่นดิมันต้องมี
มีอะไร
อะไรอะ กุญแจที่มันมีกุญแจวะเนี่ย
แต่มันไม่มีกุญแจ
อย่างเงี้ยก็ดันเนี่ย หรือไม่มี
ยังไม่เห็นกุญแจเลยอ๋อนี่ไง
กุญแจป่ะ
มี อยู่นี่ มันเป็นปุ่มอย่างเงี้ยค่ะเป็นกุญแจ
โอ้ยมี โอ้ยมี
เห็นไหม
กุญแจด้วย โอ
เอ้ยขอดูก่อนนะ
้ เลิศมากเลย
มันแกะยังไงอะ
เดี๋ยวแกะให้
ตอนนี้นะคะเราก็ได้กุญแจมาที่เรียบร้อยนะคะจะเป็นอย่างนี้เลยนี่แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอันนี้กันนะ เดี๋ยวนะน้องไม่ค่อยใช้ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่เป็นอ่ะ อย่างนี้แล้วเขาก็สามารถอย่างเงี้ยมันก็จะแบบไม่ล็อกไงทุกคนแต่ถ้าเราใช้กุญแจอ่ะมันกระเป๋าจะล็อกเลย
อย่างนี้
อย่างเงี้ยเหรอ
หมุนหมุนไปหมุนไปอีก หมุนไปหมุนไปหมุนไปให้มันดังหมุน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 
หมุนไม่ได้
หมุนได้ถ้าหมุนทำ นะ อย่างเงี้ย หมุน ดังก็
เฮ้ย ไม่ได้เลยทุกคน คือล็อกเลย
ล็อกเลยใครเปิดกระเป๋าเราไม่ได้
ล็อกเลยนะคะ ใช่เอามาต่อไปนะคะก็จะมาเปิด
หมุนเป็นไม่ใช่หมุนหมุน
ทางนู้น
หมุนหมุนหมุนแต่ละให้มันดังกึกหมุนอีก หมุน
ติ๊ง ติ๊ง
ดูได้ข้างในมีอะไร
มาดูกันนะคะข้างในโอ้โหใหญ่มาก โอ๊ย ข้างในนะคะตรงนี้นะคะสามารถใส่ สมุดอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยแล้วก็โอ๊ย ตรงนี้นะคะมีที่ใส่ปากกาด้วยมีแบบพวกใส่อะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยนะคะ
ใส่บัตรเหรอฮะ
น่าใส่บัตรเนาะ
ใส่บัตรนักเรียน
ใช่แล้วก็ข้างในนะคะ ใส่ได้เต็มเลยเห็นไหมโห
ช่อง
ถ้าของแท้มันก็จะมีตรงเนี้ย
เนี่ยดูมันจะมีหุ้มมาหมดเลย
ใช่หุ้มหมดเลยนะ
หุ้มหมดเลย
แกะออกก่อน โอ้ย เจ็บมือเลย เราจะมาแกะอัน อ่ะเราค่อยแกะแล้วกันแล้วข้างต่อไปนะคะมันจะข้างอันตรงนี้ค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็คือใส่ได้หมดเลยอีกแล้ว อ่ะตรงนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่แกะไม่แกะไม่แกะ
โอเค
ของแท้นี่ ซิปมันจะเป็นยี่ห้อ Jacob
แล้วก็ถ้าเป็นไอตัวล็อกอะค่ะตัวล็อกตรงเนี้ยถ้าของแท้กับไม่แท้มันจะต้องดูอย่างนี้ถ้าของแท้นะคะมันจะเป็นแบบ หนักๆนิดนึง
หนักกุญแจหนักหนัก
ใช่กุญแจหนัก
หนัก ของ
และถ้าเป็นของปลอมจะเบามากนะคะ
บอก
อ่ะ นี่อันนี้ของแท้แล้วก็พ่อบอกมันสามารถใส่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกก่อน
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ปึ๊บโอเค ใส่ลงไป
ดึง
นั่นมันทำช่วยอะไรได้ตรงเนี้ย
ล็อกไม่ให้นั่นนะไม่ต้องไปล็อกมัน แล้วก็ถืออย่างเงี้ย
มันไม่ถนัดเลย
อุ้ย
โอ้ย แบกไม่ไหวแน่เลย
มีทั้งสองอันมีทั้งกระเป๋าแล้วก็อะไรนะ
เป๋าเคียง
เขียวเคียงใช่ สองอัน ใบไม่ใหญ่นะพอดีพอดี
พอดีอะไรใหญ่เกินเดี๋ยวหนูลองเดินให้ดูทุกคนลองเดินให้ทุกคนดูนะคะ โหพื้นเปียกเลยเหงื่อ มา เดินตั้งแต่ตรงนี้ อ้าวไป อะไรแบบนี้นะคะทุกคน หนูไม่รู้มันถือข้างในหรือมันถือข้างนอก
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
อ๋อถืออย่างนี้
เออนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
ว่าหนูว่าถือข้างใน
ไม่ได้ใหญ่นะเล็กนะสำหรับตัว
มันถือข้างในหรือข้างนอก
ถ้าคนตัวเล็กก็จะดูมันใหญ่ อันหันหน้าบางนี้มันจะสวยกว่าเออ
Jacob ค่ะ
ขอเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อนหนึ่งรูปนะ
Jacob
ถ่ายรูปนะเดี๋ยวนี้ก่อนหนึ่งรูปนะ หนึ่งสอง โอเค
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ยังวีออยู่อ่ะ
ทุกคนถ้าใครอยากซื้อนะคะ สั่ง Shopee ได้นะ QR code ด้วยนะคะ
อืม
เหมือนน่าจะเอาไว้ซื้อมั้งหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ
ใช่มีอะไรเนี่ย ไหนราคาอยู่ไหน โอ้ย
นี่นะคะ 2,000
2,900โอ้ แต่เราซื้อในราคาที่ 1,800
กระเป๋าเอกสารนักเรียนใช้ถือสะพาย
อืม ใช้โค้ดลดราคาเยอะเลยเหลือ 1,800
ใช่เราใช้ ลด
ของ Lazada
ส่วนลดนะคะของ Lazada แล้วซึ่งแบบ ส่วนลดอะเหลือแค่พันเท่าไหร่นะ
1,800
1,800 เองทุกคนจาก 2,000 นะคะ
900
2,900 เนี่ย
อืม
2,900
อืม
อันนี้เลยนะคะ เฮ้ยก็ดีนะหนูก็เพิ่งรู้ว่ามันมีแบบ กระเป๋าที่มันมีล็อกอย่างนี้ด้วยอ่ะ
อืม
นี่เห็นไหมหมุน
หมุนให้ดังกึก แล้วก็ดึงออก
นี่ล็อกแล้ว
อืม
แต่ว่าเราไม่ควรเอาไปนะคะเพราะถ้ากระเป๋าหายอ่ะ
ใช่เดี๋ยวใครเพื่อนแก
เอ้ยไม่ใช่ถ้า
เพื่อนมาล็อกที่บ่ายเอาของเราไปล็อกจบเลย
ใช่
อืม
ฮะ ทำไมเราต้องใช้อันนี้ล็อกด้วย
ไม่ต้องก็ได้ไงแล้วแต่เรา ตรงเนี้ยมันจะมีตรงเนี้ยนะ
เอาถอดทำไมอ่ะ
ก็ถอดได้ไง
ถอดเพราะอะไรอ่ะ
ก็สามารถอย่างนี้ไงเนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นไหม
อ๋อ
อ่ะดูนะ นี่อย่างเงี้ยตัวนี้ เอาไว้สำหรับล็อกนะแล้วก็อย่างนี้ดึงใช่ไหม
อ๋อ ล็อก
แล้วก็ใส่รู
ใส่รู
เนี่ย
แล้วก็ปิดอย่างเงี้ยเหรอ
บิดแล้วก็นึบ เนี่ยมันก็จะไม่ได้ละ
เอ้ย
เห็นไหมติดนะ
เฮ้ยติดอะทุกคนเฮ้ยกระเป๋าเขาทำมาดีเนาะ
ไม่ปิดดีกว่าลูก เนี่ยตัวปิดตัวล็อกนะ
นี่ทุกคน Jacob ดีนะ ดีมาก
อันนี้ไม่ต้องแล้วลูกเปิดแล้ว
อ๋อต้องออก นี่นะคะใครอยากซื้อน่าจะสแกน QR code ตรงนี้มั้งน่าจะใช่นะเนี่ยอะทุกคนไปซื้อกันได้นะคะ ดีมากนี่ไง เนี่ยของแท้มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะแบบ มีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้ด้วยวะ
ป้าย
ใช่
ว่ะ อ๋อมันจะเป็นข้างใน มันจะไม่เรืองแสง
เรืองแสงใช่
แบบ
อันนี้ของ Jacob นะคะถ้าซื้ออ่ะอันนี้คือกี่นิ้วนะ
18 นิ้ว
18 นิ้วนะคะ
มีกล่องมาเลยจากเขา
เป็นกล่องแบบนี้เลยแล้วเขาก็จะเป็น แบบผ้าแบบนี้เลยนะคะเหมือนเราซื้อประมาณกระเป๋าประมาณ10,000
ถุง
100,000อะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบเอาพวกผ้าเนี้ยมาคลุมให้เราเลยนะคะทุกคน นี่ ของแท้ Jacob เอาดิ แล้วก็คือถ้าใครอยากได้นะคะสแกน QR code บอกอีกรอบหนึ่ง ตึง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 อ่ะสแกนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะบ๊ายบาย